การทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting ช่วยแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นข่าวที่มีความจริงบางส่วนครับ หมอย้งเห็นข่าวในโซเชียลใน TikTok ครับว่ามีหัวข้อว่าประจำเดือนไม่มาทำไงดีแล้วกล่าวถึงการทำ ไอ เอฟ ที่ทำให้ประจำเดือนมันมาปกติ เป็นข่าวที่บิดเบือนนะครับ เป็นความจริงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยว่ามีคนไข้หลายคนที่สามารถลดน้ำหนักลงได้ โดยการทำกระบวนการ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting แล้ว ทำให้น้ำหนักลดลง ทำให้ไข่สามารถตกได้เป็นปกติ และทำให้ประจำเดือนมาได้เป็นปกติ อันนี้มีส่วนจริงครับ จริงๆแล้วสาเหตุส่วนใหญ่ของคุณผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ เกิดขึ้นจากฮอร์โมนของคุณผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน มันไม่อยู่ในสภาวะสมดุล ทำให้มีการ ผิดปกติของประจำเดือนได้ เนื่องจากไข่ ของคุณผู้หญิงไม่ตกตามปกติครับ และยังมีสาเหตุอื่นๆอีกหลายสาเหตุเลยครับ ที่ทำให้ประจำเดือนมันมาไม่ปกติได้นะครับ ถ้าคุณผู้หญิงมีประจำเดือนมาไม่ปกติหรือมาไม่ตรงวงรอบ หมอย้งขอแนะนำให้พบคุณหมอสูนะครับ เพื่อให้คุณหมอตรวจภายในนะครับ ตรวจอัลตราซาวด์เช็คดูว่ามดลูกปกติไหม มีก้อนเนื้องอก มีซิสอะไรหรือเปล่า รังไข่สองข้างปกติไหม มีจำนวนรังไข่ปกติหรือเปล่า โดยดูว่าวันที่ไข่ตก มีไข่ตกออกมาจริงหรือไม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณผู้หญิงอาจต้องไปเจาะเลือดตรวจหาฮอร์โมนคุณผู้หญิงเลยครับว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งอยู่ในระดับปกติหรือเปล่า เป็นสาเหตุทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติจริงหรือไม่นะครับ สรุปก็คือการลดน้ำหนักด้วยวิธีการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting สามารถทำให้ประจำเดือนมาปกติได้ครับ แต่ไม่ทุกคนนะครับ ถ้าจะหาสาเหตุจริงๆ ก็ต้องไปพบคุณหมอเพื่อตรวจให้ละเอียด สาเหตุส่วนใหญ่ของประจำเดือนมาไม่ปกติเกิดขึ้นจากฮอร์โมนนะครับ ของคุณผู้หญิงมาไม่ปกติครับ เลยทำให้มีอาการเมนหรือประจำเดือนมาไม่ตรงวงรอบหรือไม่ปกตินะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของคุณผู้หญิงทุกคนนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ ด้วยรักจากใจเสมอจากใจหมอย้งครับ